ปัญหาของมือใหม่หลาย ๆ ท่านนะครับ ซื้อรีโมทมาใช้งานไม่เป็นนะครับสำหรับมือใหม่นะหลาย ๆ ท่านเปิดมาปุ๊บโอ้โหงงเต็กเลยคืออะไรบ้างนะครับ นี่นะครับรีโมทรุ่นนี้นะครับจะใช้สำหรับในการ control เกี่ยวกับของรถกับของเรือหลัก ๆ นะครับ จะเป็นรถเรือนะครับที่ผมมองแล้วนะครับ แต่ระบบตัวนี้ที่เขาให้มานี่สังเกตไหมมันจะเป็น4 channel เขาบอกไว้นะครับ หน้ากล่องเขาก็จะบอกไว้นะครับ4 channel นะครับ 2.4 TX 4 channel mini RX นะครับ โอเค มาดูวิธีการใช้งานสำหรับรีโมทรุ่นนี้เบื้องต้นนะครับ เวลาเราเปิดรีโมทขึ้นมาเนี่ยจะมีปุ่มปรับเห็นปุ่มแรกเลยเนี่ยมันจะหมุนได้ฮะมีไฟขึ้น โอ้ไฟอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับปุ๊บ สำหรับน้องๆนะครับ ที่ไม่เคยใช้งานรีโมทมาก่อนเลยงงแน่นอนผมบอกเลยการันตีว่างงแน่นอนนะครับอ่ะผมจะสอนที่ทีละคำสั่งเลยนะครับ คำสั่งแรกนะครับ เห็นไหมครับ ที่เขียนว่า ST ที่ไฟขึ้นอยู่นะ STREV นะครับ อันนี้จะเป็นคำสั่งเกี่ยวกับเรื่องของระบบเลี้ยวนะครับ อันนี้คือใน channel 1นะครับ channel ที่เลี้ยวนะครับ channel นี้นะครับ มาดูวิธีการทำงานของปุ่มนี้นะทำงานแบบนี้ สังเกตไหม ดูนะครับ ดู servo ผมนะ ตรงนี้นะ เวลาเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนะครับ บางครั้งเนี่ยเราใส่อุปกรณ์ไปแล้วนะครับ เกิดเลี้ยวซ้ายไปขวา วิธีการแก้นะครับ แก้ลักษณะนี้นะครับ ให้เรามา ที่ปุ่มบวกนะครับ อยู่ในคำสั่งแรกนะครับเปิดให้ดูอีกทีคำสั่งแรกไฟขึ้นแบบนี้นะครับ กดปุ่มบวก นี่ไฟเขาจะเปลี่ยนสถานะเห็นไหมจากซ้ายเป็นขวานะครับดูเห็นไหมทำงานตรงข้ามแล้ว อันนี้คือวิธีการ reverse นะครับ เอาละมาดูในคำสั่งที่2นะครับ นี่ ที่เขียนว่า STDR นะครับ อันนี้คือการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ลดเปอร์เซ็นต์นะครับ ของตัว servo นะครับ วิธีการนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ดูเครื่องหมายบวก อันนี้บวก อันนี้ลบ สังเกตนะเวลาผมกดลบ อ๋อไม่คือสังเกตลบนะครับ ดูไปเรื่อยๆ เห็นไหมไฟเขาก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับ เปอร์เซ็นต์การเลี้ยวนะครับ ของ servo ก็จะน้อยลงเห็นไหมนี่เหลือนิดเดียวแล้วนะครับผมปิดไปให้หมดเลย ดูที่ servo ด้านล่างนะครับ เห็นไหมนี่ก็เหลือทำงานน้อยลงนะครับ แต่ถ้าตั้งสุดนี่กดให้ไฟมันเต็มสเกลไปเลยแบบนี้ นะครับ แบบนี้ ปรับไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็จะเลี้ยวได้เยอะแล้วเห็นไหมอันนี้คือวิธีการใช้งาน ปุ่มต่อไปนะครับ ST Trim อันนี้ใช้บ่อยแน่นอนนะครับ ปรับไปตรงนี้นะครับ เวลารถวิ่งไปแล้วกินซ้ายกินขวา เราปรับที่บวกกับลบ แค่ตรงนี้เองนะครับ เขาก็จะขึ้นมาสถานะเห็นไหมดูจากไฟเป็นหลักนะครับ ว่าค่าเขาอยู่ตรงไหน อย่าง2ดวงเนี่ยก็ค่ากลางนะครับ อันนี้เราก็จะ trim ไปซ้าย อันนี้ก็จะ trim ไปขวานะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราตั้ง servo ในตำแหน่งไหนนะครับ โอเค มาดูอีกปุ่มหนึ่งนะครับ นี่ ใกล้ๆหน่อย TH Trim อันนี้เกี่ยวเรื่องของ Trim Speed นะครับ ว่าให้อยู่ใน center นะครับ อ่ะ ผมลองนะครับ อันนี้มันใช้ในเรือนะ บางทีเขาจะมีอาการลั่นเอง เห็นไหม นี่ลั่นเองนะครับ เราต้องลดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แล้วแต่ speed แต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ในเรือเนี่ยผมจะตั้งไว้ทางขวาสุดแบบนี้นะครับ ลอง มาแล้วนะครับ ผมเข้าใจนะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของอันนี้ได้ใช้แน่นะครับ ที่ขึ้นไฟว่า THDR นะครับ อันนี้ก็คือการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มมากเพิ่มน้อยอยากแรง ก็จัดเต็มสเกลแบบผมแบบนี้นะครับ ไฟลักษณะนี้อยากเบาก็เด็กๆหนูๆมือใหม่นะครับ เราก็ลดเปอร์เซ็นต์ไป ผมกดแบบนี้ให้ดูก่อนฟังเสียงนะกำสุด ประมาณนี้นะครับ ผมลดเปอร์เซ็นต์เลย ดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานรีโมทนะครับ แค่นี้พอนะครับลองกำคันเร่ง ไม่ติดเลยทีนี้ลดเยอะไป เพิ่มหน่อย ไม่ติด เบาไปครับ ไม่ติดเลย เนี่ยนะครับ เนี่ยกำสุดจะได้แค่นี้นะครับ ลดเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับว่าน้องๆเอาขอยืมไปเล่นนะเบาหน่อยจัดไปนะครับ ก็เบาๆให้เขาเล่น โตแล้วก็เต็มสเกลแบบนี้นะครับ ตั้งเต็ม100ไปเลย นี่แบบนี้นะครับ เสียงก็จะลั่นๆหน่อย ละ มาดูในปุ่มสุดท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับไฟไปที่ด้านขวาสุดนะครับ อันนี้คือการ reverse นะครับในกรณีบางครั้งเนี่ย เราใส่ไปแล้วเดินหน้าเป็นถอยหลังถอยหลังไปเดินหน้าสำหรับ speed บางประเภทนะ อันนี้ผมลองให้ดูนะครับ ลองกลับบางทีอาจจะลั่น เขา calibrate ใหม่ เดี๋ยวรอ calibrate หน่อย มาแล้ว ดูนะครับกำไม่ติดแต่ ผลักเป็นเบรกดันติดเราก็ต้องไป reverse กลับมานะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งาน เดี๋ยวผมตั้งค่าเป็นแบบเดิมก่อนดีกว่า นะครับ แก้ก่อน ค่าเดิมมาแล้วนะครับ เอาละมาดูใน 2 ปุ่มสุดท้ายนะครับ Channel 3 Channel 4 นะครับ นี่ผมเอา servo มาให้ลองด้วยนะครับ ก็คือปุ่มนี้บางทีเราใช้ในปุ่มตัวนี้ไป control อย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นต้องการเปิดสวิตช์ไฟนะครับ หรือต้องการฉีดน้ำสมมตินะ สมมติให้ฟังนะครับ เราก็กดคำสั่งที่ตรงนี้สังเกต servo ด้านซ้ายนะ ขอโทษครับด้านขวากลับกันขอโทษทีนะทำงานแล้วเห็นไหมครับ อีก Channel 3เนี่ยจะทำงานแบบนี้ทำงานสุดนะครับ กดไปขวาสุดกดไปที่ซ้ายสุดลักษณะนี้นะครับ ส่วน Channel 4นี่จะทำงานอีกแบบหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับ ใน Channel 4 กดถ้าปล่อยเขาก็คืนค่านะครับ นี่ Channel 3 ก็จะเป็นทำงานแบบนี้นะครับ กดทีก็ทำงานสุดนะครับ ซ้ายสุดหรือขวาสุดนะครับ นี่นะ เพราะนั้นรุ่นนี้ผมว่า เจ๋งอยู่นะครับ น้ำหนักเบาด้วยแล้วก็ฟังก์ชันปรับค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคนะครับ พอเข้าใจนะครับ